สวัสดีครับคุณผู้ชมครับชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้อยู่กับล้านหนึ่ง Channel นะครับอยู่ในช่วงล้านหนึ่งชมสวนครับวันนี้ล้านหนึ่งมีบอนสีสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามล้านหนึ่ง Channel นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังสะสมพันไม้ต่างๆนะครับก็อย่าลืมเข้า มาติดตามล้านหนึ่งไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพันไม้ต่างๆนะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้ชื่อนะครับเดี๋ยววันนี้ล้านหนึ่งมีบอนสีสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เป็น หมากนะครับหมากที่หายากนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นหมากทุ่งใหญ่นเรศวรนั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เดินป่านะครับอาจจะไม่รู้ชื่อนะครับบางทีอาจจะไปเจอนะครับก็จะได้รู้ชื่อนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามกันได้เลยครับไปกันครับ ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับที่ล้านหนึ่งได้สะสมไว้นะครับบอนสีต่างๆนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงเมษานะครับฝนก็มา บ้างแล้วนะครับก็ทำให้ บอนต่างๆที่ยุบตัวไป นะครับงอกขึ้นมานะครับก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับคุณเหนานะครับออกสีชมพูด้วยนะครับ เนี่ยครับคุณเหนา อันนี้คือบอนอีเหนานะครับ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับบอนชนิดนี้นะครับใบสวย สวยมาก ตัวนี้ก็จะเป็นวัวแดงนะครับเป็นวัวแดง วัวแดง ส่วนต้นนี้จะเป็นจอมทัพนั่นเองนะครับจอมทัพ นะครับก็มีหลายสายพันธุ์นะครับที่ร้านหนึ่งได้สะสมไว้นะครับช่วงนี้ก็ จะออกดอกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นนี้คุณเหนา ขาวมากนะครับแล้วก็ร่องตรงนี้จะเป็นสีเขียว นะครับมีชมพูติดนิดๆนะครับนี่ครับชมพู นี่ออกดอกแล้วครับคุณผู้ชมครับ สวยอีกแบบนะครับ ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ สะสมว่านต่างๆนะครับช่วงนี้ร้านหนึ่งก็แนะนำให้นำมาปลูกได้แล้วนะครับเพราะว่าเข้าสู่ฤดูกาล ของพันไม้ ตระกูลล้มลุกนะครับที่ยุบตัวนะครับก็สามารถนำมาปลูกได้แล้วนะครับช่วงนี้ก็จะงอกขึ้นมาสวยงามมากๆนะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ ต้นหมากนะครับ หมากทุ่งใหญ่นเรศวรนั่นเองนะครับชื่อเพราะมากๆเลยนะครับเป็น ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะหายากนะครับเป็น ล้านหนึ่งเพาะเมล็ดนะครับ เพาะยากมากนะครับกว่าจะขึ้นกว่าจะโตใช้เวลา นานมากๆเลยนะครับกว่าจะได้มาโชว์คุณผู้ชมนะครับ เนี่ยครับเป็น ถ้าเป็นไม้ประดับนะครับปลูกใส่กระถางใหญ่ๆจะสวยงามมากเพราะว่าเขาจะไม่ชอบแดดนะครับไม่ต้องให้โดนแดดเลยนะครับจะใบสวยมาก ถ้าโดนแดดใบจะไหม้นะครับ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ล้านหนึ่งมานะครับว่าที่บ้านมีเยอะแต่ไม่รู้ชื่อนะครับล้านหนึ่งก็เลยอยากจะ ทำคลิปนี้มาให้กับคนที่กำลังศึกษานะครับที่กำลังสะสมด้วยนะครับ ไม่รู้ชื่อนะครับก็คือจะได้รู้นั่นเองนะครับคือหมากทุ่งใหญ่นเรศวรนั่นเองครับ ครับลายจุดก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ละต้นลายจุดจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะจุดดำออกน้ำตาลนั่นเองนะครับจุดดำออกน้ำตาล สวยมากจริงๆเลยนะครับถ้าโตใส่กระถางโตๆ เป็นไม้ประดับไม้มงคลเลยนะครับชื่อนี้กินขาดเลยนะครับทุ่งใหญ่นเรศวร สวยมากๆครับ ครับช่วงหน้าฝนก็จะเป็นอะไรที่สวยมากนะครับไปเดินป่าก็จะเห็นพันไม้ป่าดอกกระเจียวดอกว่านต่างๆก็ขึ้นเต็มเลยนะครับช่วงนี้นะครับเดินป่าเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับ ครับวันนี้เราก็ได้ชมบอนสีกันไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็หมากทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับเป็นไม้มงคลนะครับแล้วก็ชื่อมงคลด้วยนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็ขอมอบคลิปนี้ให้กับคุณผู้ชมที่กำลังศึกษาพันไม้ต่างๆนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็คงจะลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ